ก็สวัสดีครับกลับพบกับผมนะครับเบนจาก Uncanny Boy และนี่คือล้อมวงมาฟังนะครับ ตามคำเรียกร้องของ หลายๆคนแล้วกันนะครับกับ Ultra Gash Inferno Part ที่ 3 หรือว่า part สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ feedback นะได้อ่านแล้วก็ชื่นใจนะมาเป็นเหมือนแบบคนเมาให้ฟังอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแบบไม่ค่อยน่ากลัวก็เลยแบบไม่ค่อยแบบสยองขวัญเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะซึ่งผมก็ได้อ่านแล้วก็แบบอ๋อเขาคิดอย่างนี้นี่เองนะสำหรับคนฟังอะไรอย่างนี้นะมันก็เลยแบบอาจจะลดทอนความแหวะหรือว่าความน่ากลัวลงไปหลายส่วนเนอะ ก็ดีเหมือนกันนะครับหรือบางคนก็บอกว่าฟังผมไปด้วยแล้วก็เปิดดูไปด้วยเลยนะเล่าตรงไหนแล้วก็เปิดตามหน้านั้นจะได้เห็นภาพชัดๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่ว่ากันนะก็ดีเหมือนก็เจ๋งเหมือนกันนะวันนี้ก็ก่อนที่จะไปเริ่ม part สุดท้ายกันนะครับขออนุญาตอวดเสื้อหนึ่ง เพิ่งประมูลมานะครับเสื้อมือสองนะครับเสื้ออาจิน นี่เป็นไงเท่ไหมตั้งใจใส่ตัวนี้มาอัดคลิปเลยนะครับแล้วก็เหมือนคลิป Midori ใช่ไหมมีคน เม้นถามมาด้วยนะว่า ใช้ลิปอะไรอะไรอย่างงี้นะครับก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับมันแฟนซื้อให้นะ อันนี้นะครับของซาสีนะฮะทานิดเดียวแดงเลยนะครับอันนี้เมมแล้วเมมอีกนะให้สีมันหายนะครับให้ปากมันสุขภาพดีบ้างนิดหน่อยเนาะจะได้ไม่ซีดเกินไป <laughs> มาวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะครับสำหรับ Ultra Gash Inferno part ที่3หรือ part สุดท้ายนี้นะครับก็จะเหลือเรื่องให้เล่าเนี่ยอีก3เรื่องเท่านั้นเองนะจริงๆก็เหมือนคลิปนะครับ part ละ3เรื่องเนาะอันนี้ก็เป็น part สุดท้ายละนะซึ่งผมมองว่า part นี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องที่แบบตลกร้ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับคือเรื่องอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตลกร้ายขนาดนี้มันอาจจะเป็นแบบ ความแบบโอ้โหน่าหดหู่ใจมีความสยองขวัญความแหวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีการแบบแดกครี่อะไรอย่างงี้แบบอุบาทน่าเกลียดแต่ใน part นี้เนี่ยผมรับประกันเลยแบบมัน bad joke อ่ะผมใช้คำว่า bad joke เลยแล้วกันสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องอ่ะมันแย่มากนะแต่พอมันอยู่ในบริบทของการ์ตูนแบบเนี้ยมันกลับตลกมากเลยเว้ย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะว่ามันตลกยังไงวะ ในแต่ละเรื่องนะครับซึ่งเป็น bad joke ไปแล้วสักสองอีกเรื่องนึงเนี่ย เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมจะเล่าวันนี้ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย มีความอารมณ์จะคล้ายๆกับ part ที่ผ่านมาจะมีความโศกนาฏกรรมบวกความวิปริตบวกอะไรเงี้ยแต่อีกสองเรื่องที่เหลือเนี่ยออกแนวฮาขอเตือนนิดนึงนะครับ part ก่อนมีคนบอกผมว่าทำไมถึงไม่ขึ้นเตือนก่อนถ้าเยาวชนมาดูคลิปนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยอ่ะงั้นผมขออนุญาตเตือนก่อนเลยแล้วกันนะก่อนเข้าเรื่องจริงๆคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ18บวกขึ้นไปน้องๆต่ำกว่า18เนี่ยก็ควรมีผู้ปกครองนะครับมารับชมรับฟังด้วยแล้วก็ให้คำปรึกษานะแล้วก็ให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเล่าเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับก็เชิญรับชมรับฟัง Ultra Gash Inferno part สุดท้ายนี้ได้เลยครับก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับกับ Putrid Knight Revenge of Oedipus ก็เรื่องนี้นะครับจะเกิดขึ้นในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2นะก็จะมีรถมีไฟฟ้าและประมาณหนึ่งละนะครับก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อลูกคู่หนึ่งละกันที่พ่อเนี่ยคือไม่มีแขนไม่มีขามีแต่หัวกับตัวนะครับแล้วหัวนี่ก็คือแบบถูกพันผ้าพันแผลไว้เต็มเลยโดยที่มีลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่นเลยผมไม่แน่ใจเรื่องอายุแต่ว่าน่าจะต่ำกว่า18นะครับกำลังดูแลพ่อคนนี้อยู่นะโดยการเอาถุงปัสสาวะเนี่ยมาครอบตรงบริเวณโจ้ยของพ่อนะครับให้พ่อฉี่ออกมานั่นเองนะก็เป็นเรื่องปกติเนาะลูกก็ดูแลพ่ออะไรอย่างงี้เนาะแต่สิ่งที่มันผิดปกติเนี่ยมันคือการที่ลูกบอกว่า กลิ่นฉี่พ่อนี่หอมจังเลย <laughs> เปิดมาก็อะไรวะเนี่ยเลยนะครับแล้วลูกก็บอกพ่อว่าพ่อเนี่ยกินเยอะเกินไปแล้วนะคะเพราะว่าพ่อรูปร่างอ้วนท้วมไงนะครับตรงนี้น่าจะขึ้นฟุตให้ดูได้เนาะพ่อเนี่ยมันคือแบบอ้วนท้วมเลยแล้วแบบหน้าก็เป็นอะไรไม่รู้คือเหมือนแบบไม่รู้ไปโดนอะไรมาเรื่องก็ไม่ได้บอกเนาะคุณพ่อเนี่ยก็พยายามพูดอะไรบางอย่างกับน้องผู้หญิงแบบ อะไรเงี้ยน้องผู้หญิงได้ฟังก็แบบอะไรก็ไม่รู้ฮะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเอ้าเวลาป่านนี้แล้วเหรอเนี่ยเธอมีนัดกับหนุ่มครับเธอก็เลยแบบว่าลุกขึ้นแล้วก็จะไปหาหนุ่มที่หน้าบ้านนั่นเองนะแต่ระหว่างที่กำลังจะไปหาหนุ่มเนี่ยคือคุณพ่อนี่คือแบบชักกระตุกเลย เหมือนแบบไม่พอใจอะไรสักอย่างอะแต่ก็พูดไม่ได้ไงเหมือนลิ้นขาดหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้แต่แบบพูดไม่ได้อะพ่อก็พยายามแบบขัดขืนเต็มที่นะแต่น้องผู้หญิงก็ไม่ฟังนะน้องผู้หญิงก็กูไปเดทละนะครับสุดท้ายเนี่ยพอน้องผู้หญิงหันหลังให้นะกำลังจะเดินออกจากบ้านมาเนี่ยพ่อนะครับกลับใช้แรงเฮือกหนึ่งที่เขามีเนี่ยนะกัดตรงบริเวณชายเสื้อของน้องผู้หญิงทำให้น้องผู้หญิงเนี่ยถึงกับล้มเลยนะ แต่น้องก็ไม่ได้บ่นอะไรเนาะน้องก็ทำหน้าแบบเบื่อๆนิดนึงแบบอะไรวะเนี่ยอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับน้องผู้หญิงก็ขึ้นรถไปกับชายหนุ่มคนนี้นะที่ดูเหมือนเนี่ยกำลังจะจีบเธออยู่หรืออาจจะเป็นแฟนเธอไปแล้วก็ตามตัวแฟนเนี่ยที่ขับรถมาเนี่ยนะครับก็หันไปหาน้องผู้หญิงเนาะแล้วถามว่านี่เธออาศัยอยู่กับพ่องั้นเหรอแล้วก็พาน้องผู้หญิงเนี่ยไปส่งที่บริเวณคาเฟ่นะตรงเนี้ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าหน้าตาน้องผู้หญิงเนี่ยเบื่อมากแล้วก็ไม่อยากพูดคุยอะไรกับตัวผู้ชายเลยนะครับเหมือนกับว่าไม่ได้รักผู้ชายอะแต่แบบอาจจะหวังเงินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วพอผู้ชายมาส่งที่คาเฟ่เนี่ยนะครับตัวผู้ชายก็บอกอีกว่าเธอเนี่ยไม่ควรมาทำงานคาเฟ่อะไรแบบนี้เดี๋ยวฉันจะใช้ connection ของพ่อเนี่ยหางานที่ดีกว่านี้ให้เธอทำละกันแล้วก็ก่อนน้องผู้หญิงลงจากรถไปเนี่ยนะครับตัวผู้ชายก็บอกว่าคืนนี้นะฉันขอไปหาเธอกับพ่อที่บ้านได้ไหมฉันอยากจะพบหน้าพ่อเธอน่ะเพราะว่าเธอเนี่ยดูแบบอิดโรยแปลกๆนะหน้าเธอดูเบื่อๆอะไรกันไม่รู้คือเหมือนไม่สนใจอะไรที่ตัวผู้ชายพูดเลยแม้แต่น้อยนะครับเหมือนกับว่าจิตใจของเธอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแม้แต่นิดเดียวแตกต่างจากตอนอยู่กับพ่ออย่างสิ้นเชิงเลยเนาะตอนอยู่กับพ่อเนี่ยเธอจะดูแบบมีชีวิตชีวา อยากปฏิบัติพ่ออยากจะดูแลพ่ออะไรเงี้ยแต่พออยู่จากออกนอกบ้านปุ๊บเปลี่ยนเลยเป็นคนแบบซึมๆอะไรเงี้ย อ่ะให้จำตรงนี้ไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องก็จะตัดไปที่พ่อเนาะว่าอยู่ๆพุงของพ่อเนี่ยมันก็ป่องขึ้นป่องขึ้นป่องขึ้นเรื่อยๆนะครับและคำบรรยายก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขายังปกติดีเนี่ยเขาก็เป็นคนผอมอะไรอย่างงี้แต่พอตัดภาพมาที่ปัจจุบันอยู่ๆเพราะอะไรก็ไม่ทราบนะครับพุงของพ่อเนี่ยมันก็ป่องขึ้นป่องขึ้นป่องขึ้นเรื่อยๆแบบที่เห็นทุกวันนี้นะก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันทีนี้นะครับภาพก็จะตัดไปที่ อะไรก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกันอยู่ๆก็เป็นซีนที่น้องนางเอกเนี่ยนะครับแก้ผ้าเนาะแล้วก็มานอนกอดพ่อนะมานอนกอดพ่อจากข้างบนอ่ะแบบเป็นมุมสูงอ่ะกอดพ่อ อย่างเงี้ยนะครับแล้วอยู่ๆก็เอาหน้าอกตัวเองเนี่ยไปให้พ่อดูด พ่อก็ดูด <laughs> ก็งงเหมือนกัน อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ดูเหมือนว่าไอสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปตะเกียนะครับที่ให้พ่อดูดหน้าอกอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแค่แบบความคิดของเธอก็ได้นะตรงนี้ผมไม่แน่ใจเว้ยคือช่องอ่ะเขาแบ่งดีแบ่งอ่านง่ายแล้วล่ะแต่ว่าโดยเนื้อเรื่องเองเนี่ยมันทำให้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าอะไรเกิดขึ้นจริงหรือว่าหลอกหรือว่าอะไรกันแน่อะไรเงี้ยมันจะมีความอ่านยากตรงนี้นะเรื่องของ Ultra Gash Inferno เนี่ยเหมือนจะอ่านได้นะแต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะงงๆแปลกๆไงก็ไม่รู้ใช่ไหมเอาหน้าอกไปให้พ่อดูดเนี่ยแล้วอยู่ก็ตัดภาพไป อีกช่องหนึ่งเลยว่าแบบเหมือนกับว่าอยู่ที่ทำงานไม่อยู่ที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับกำลังถูพื้นด้วยใบหน้าแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรอย่างงี้อยู่นะครับแล้วหัวหน้าเนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ย เธอทำอะไรอยู่เนี่ยนี่ถูห้องน้ำยังทำไมหน้าตาถึงแบบเบื่อโลกขนาดนั้นวะมีความซุบซิบนินทานิดนึงในกลุ่มแบบคนอื่นๆนะครับแต่ตัวของน้องผู้หญิงหรือว่านางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยนะต่อมานะครับผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะครับอยู่ๆก็มีอีกตัวละครหนึ่งนะที่น่าจะเป็น โสเภณีหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับมีความแบบทรุดโทรมผมแบบกระเซาะกระเซิงนะแล้วก็มาเหมือนแก้ผ้าต่อหน้าประชาชีนะครับแล้วก็ล้อเอออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้พวกแบบผู้ชายรุมดู ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนี่ผมพูดจริงนะเธอเป็นใครไม่รู้จริงๆแต่น่าจะไม่ใช่ตัวนางเอกนะครับเพราะว่าตัวนางเอกตอนนี้เนี่ยอยู่บ้านกับพ่อนะครับในช่องถัดไปเลยช่องข้างๆนี่เลยนะครับเหมือนกับว่าตัวนางเอกเนี่ยกำลังดูแลพ่อเหมือนกับที่เคยทำมานะครับแต่อยู่ๆก็เขาจะตัดให้ผมดูอะไรก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกันไอ้อยู่ๆก็มีผู้หญิงผมกระเซาะกระเซิงทำหน้าอย่างเงี้ยงงอันนี้งงจริงนะครับแล้วก็เหมือนแบบมีช่องเขาพูดประมาณว่าแบบไหนเธอยัง virgin อยู่หรือเปล่าอะไรอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไงกับเนื้อเรื่องงงแต่ช่างมาเถอะขอข้ามไปเลยแล้วกันหน้าต่อมาเนี่ยก็คือน้องนางเอกนะครับก็ทำการเช็ดตัวให้พ่อเนอะ ค่อยๆเช็ดตัวให้พ่ออย่างแบบละมุนละม่อมแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยใบหน้าจะแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าตอนที่ถูพื้นที่ทำงานซะอีกนะครับ เช็ดไปเช็ดมาเนี่ยนะครับน้องผู้หญิงก็เอามือเนี่ยไปเอื้อมจับบริเวณอวัยวะเพศชายของท่านพ่อของตัวเองนะครับแล้วก็ทำการMK เข้าไป นะครับแล้วก็ภาพก็ตัดไปอีกแล้วนะครับที่โสเภณีคนนั้นที่ผมบอกคนนั้นนะครับก็คือโดนผู้ชายลุมดูลุมมองแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลังแบบปฏิบัติภารกิจอยู่กับโสคนนั้น แล้วก็มีคนหัวเราะ เกี่ยวเหี้ยอะไรผมก็ไม่รู้จริงๆอันนี้ใครตีความออกหรือว่ารู้สภาพสังคมของญี่ปุ่นในยุคนั้นดีเนี่ยก็บอกผมได้นะหรือว่าเขาจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่เก็ตจริงๆว่ะแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆตัดกลับมาที่เนื้อเรื่องหลักนะครับก็ที่ภาพของน้องนางเอกของเรานะที่ ทำการ MK ให้พ่อนะครับ MK ไป MK มาเนี่ยเธอก็ นึกยังไงไม่รู้นะครับ กัด ของพ่อเนี่ยขาดเลยพ่อก็ร้อง ขึ้นมาอย่างนี้เลยครับผมเลือดสาดเต็มห้องอ่ะประมาณนั้นอ่ะนะครับซึ่งน้องผู้หญิงก็แบบทำหน้าแบบอุ๊ยขอโทษค่ะก็คือก่อนที่น้องผู้หญิงจะกัดขาดเนี่ยมันจะมีอีกหน้าหนึ่งเนาะที่แสดงเห็นว่ามีคนตกมาจากตึกนะครับเขาใช้ว่า falling อ่ะตกมาจากตึกแต่ว่าเงาตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นเงาใครอาจจะเป็นเงาพ่อสมัยที่ยังมีชิ้นส่วนครบ32หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเงานางเอกเองที่จินตนาการ หรืออะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์ นะครับคืองงมากว่าใส่หน้านี้มาทำไมนะแล้วช่องต่อมาก็จะเป็นแฟนน้องนางเอกเนี่ยนะครับกำลังขับรถมาหานางเอกนั่นเองนะแล้วก็ค่อยมาเป็นหน้าที่นางเอกเนี่ยกัดโจยพ่อขาดนะครับพ่อก็ร้อง อะไรเงี้ยตัวน้องเอกก็แบบเฮ้ย ทำหน้าแบบ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรนะครับ คือจงใจกัดขานั่นแหละแล้วก็ตัวน้องนางเอกเนี่ยนะครับก็มากอดพ่อนะมาแบบมาซบพุงพ่อแล้วก็บอกว่ายกโทษให้หนูด้วยนะคะพ่อหนูขอโทษค่ะยกโทษให้หนูด้วยนะ แล้วก็ บอกว่าเลือดของพ่อเนี่ยมันไหลมาโดนที่หูของฉันหน้าต่อมานะครับนั่นก็คือแฟนของน้องนางเอกเนี่ยมาถึงบริเวณบ้านแล้วเรียบร้อยเดินเข้ามาในห้องแล้วนะครับสิ่งที่แฟนของน้องนางเอกเจอก็คือ น้องนางเอกนะครับกำลังเลียโจยพ่อที่ขาดอยู่ครับที่แบบมีน้ำแดงซึมเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็จบเรื่องแต่เพียงเท่านี้ครับ งงไหม งงนะ <laughs> ผมพูดแบบนี้อีกแล้วมันคืออะไรวะผมงงอ่ะนะครับไม่แน่ใจว่า ผู้ชมที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยคุณมีเนื้อหาในใจหรือไม่อะไรยังไงนะครับถ้ามีก็เม้นบอกผมมาหน่อยละกันแต่ผมก็พอจะมีทฤษฎีของตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันชื่อว่า Putrid Night Raven of Oedipus ซึ่งผมก็ไปหามาแล้วนะครับว่า Oedipus เนี่ยคือใครปรากฏว่า Oedipus เนี่ยเขาอยู่ในตำนานเทพกรีกพวกตำนานกรีกโบราณอะไรแบบนี้ แล้วโอดิปุสเนี่ยเขาคือคนที่ได้รับคำทำนายว่าเขาเนี่ยจะโตมาฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็จะได้กับแม่ตัวเองพ่อของโอดิปุสเนี่ยรู้ว่าลูกชายตัวเองได้คำทำนายแบบนี้มาเนี่ยนะพ่อของโอดิปุสก็เลยทำการสั่งฆ่าลูกชายนะครับโดยให้มือสังหารเป็นคนจัดการอะไรอย่างนี้แต่มือสังหารใจอ่อนนะครับก็เลยไม่ได้ฆ่าสุดท้ายมือสังหารเนี่ยก็เลยเอาโอดิปุสเนี่ยไปให้ครอบครัวหนึ่งเลี้ยงก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยครอบครัวเนี้ยนะก็คือคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาเนอะไหมแต่แล้วด้วยอะไรก็ไม่รู้นะวันหนึ่งเนี่ยพอโอดิปุสโตขึ้นเนี่ยเขาก็ได้รับรู้เว้ยว่าตัวเองเนี่ยมีคำทำนายว่าตัวเองจะต้องฆ่าพ่อแล้วก็ได้กับแม่นะครับเขาก็เลย หนีออกจากพ่อตัวเองที่เป็นพ่อบุญธรรมคนเนี้ยหนีออกไปนะครับแล้วก็นั่นแหละครับพอวันหนึ่งเนี่ยโอดิปุสก็เลยออกเดินทางนะแล้วก็ได้ไปพบเจอกับพ่อที่แท้จริงของตัวเองนะครับที่เป็นกษัตริย์นั่นแหละแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างจนสุดท้ายโอดิปุสก็ฆ่าพ่อของตัวเองนะฮะโดยที่ตอนนั้นอ่ะเขาไม่รู้ว่านี่คือพ่อของเขาเนี่ยหรอไหมแล้วก็เดินทางไปเดินทางมาก็ได้ไปแต่งงานกับหญิงม่ายคนหนึ่งนะที่เป็นราชินีนะซึ่งก็คือแม่ของมึงนั่นแหละนะแต่โอดิปุสมันไม่รู้นะมันก็เลยแต่งงานนะเป็นไปตามคำทำนายจริงๆนะที่เขาจะฆ่าพ่อแล้วก็ได้กับแม่ของตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยพอเขารู้ความจริงเนี่ยแม่เขาก็คอตอเลยนะครับส่วนโอดิปุสก็เอาอะไรบางอย่างมาทิ่มตาตัวเองให้ตาบอดนะและหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตแล้วต่อมานะครับ Oedipus Complex เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นชื่อของการอธิบายอาการของเด็กเล็กนะครับที่จะ หึงหวง พ่อแม่ฝั่งที่เป็นเพศตรงข้ามกับตัวเองนะครับถ้าเป็นลูกสาวก็จะห่วงพ่อถ้าเป็นลูกชายก็จะห่วงแม่ ห่วงแม่จากพ่อตัวเองเนี่ยหรอไหมหรือห่วงพ่อจากแม่ตัวเองประมาณนั้นก็เลยอาจจะเข้าใจได้นะว่าเรื่อง Putrid Night Revenge of Oedipus เนี่ยมันอาจจะยึดโยงกับตรงนี้นี่แหละนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของลูกสาวที่หึงหวงพ่อเหมือนกับคนรักมันก็เลยแสดงออกมาว่าเธอเนี่ยออกอาการเบื่อหน่ายเนาะต่อเมื่อแบบไม่ได้อยู่กับพ่อ นะครับแต่พอกลับไปอยู่กับพ่อเนี่ยก็รู้สึกแบบหลงไหลในตัวพ่ออยากลูบคลำพ่ออยากให้พ่อสัมผัสร่างกายแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็กัดไอ้โจยพ่อนะครับซึ่งมันมีอยู่ในอาการ Oedipus Complex นี่นะที่บอกว่าแบบการ กัดไอ้โจยเนี่ยเป็นเพราะว่าแบบไม่อยากให้พ่อเนี่ยไปมีหญิงอื่นหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็คืออาการทางจิตของคนลูกนี่แหละครับ ก็ไม่แน่นะว่าที่พ่อเป็นอาการแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นฝีมือของลูกก็ได้นะทำให้พ่อแบบไม่สามารถหนีออกไปจากตัวเองได้อะนึกออกไหม แล้วก็ทำทรงเป็นแบบดูแลพ่อจริงๆแล้วพ่ออาจจะถูกน้องผู้หญิงหรือว่าน้องนางเอกเนี่ยทำให้พิการตั้งแต่แรกโดยแบบจงใจก็ได้แล้วการที่ไปคบกับผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่แบบเห็นเป็นแค่ถุงเงินถุงทองให้มาดูแลพ่อก็เท่านั้นเองผมคิดเองเออเองนะเพราะในเรื่องมันก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายนะครับอันนี้ใครอยากตีความแบบไหนก็เชิญเลยแล้วก็ถ้าใครแบบมีอะไรเจ๋งๆเนี่ยก็มาแชร์ให้ผมฟังได้นะครับมากับเรื่องที่2นะครับ Silver Boy Paradise ถ้าใครคุ้นๆนะครับ Silver Boy เนี่ยก็คือไอเด็กที่โดนแม่ทิ้งในบ่อขี้อ่ะที่สุดท้ายก็งับแม่ตัวเองเอามาคืนใจใน part ที่1นั่นเองนะครับไอ Silver Boy คนนั้นแหละมันดันมีเนื้อเรื่องเสริมเพิ่มเติมจากนั้นด้วยแล้วแม่งเท่ชิบหายนะ หลายๆคนเนี่ยผมไปอ่านมานะฝรั่งเนี่ยนะครับชอบเรื่องนี้มากแม่ง absolute cinema อะไรเงี้ย มาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะมีสาวคนนึงนะครับกำลังถูก น่าจะถูกโจรเนี่ยขืนใจอยู่นะที่ผมมองว่าน่าจะถูกขืนใจเพราะมันมีเชือกเหมือนมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วสาวก็ทำท่าแบบไม่เต็มใจอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กำลังอยู่ในที่โล่งแจ้งไม่ได้อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็กิจการแบบมูมามากนะครับระหว่างที่โจรกำลังมูมามอยู่เนี่ยนะครับเขาก็หันไปที่ข้างๆนะครับปรากฏว่าเห็นรถไฟกำลังวิ่งมาแบบปู๊ปู๊อะไรเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่แปลกคืออะไร คือบนรถไฟเนี่ยกลับมีชายคนหนึ่งครับยืนอยู่บนขบวนรถไฟอย่างกับหนังอินเดียคือไม่ได้อยู่ในขบวนรถไฟนะยืนอยู่ข้างบนขบวนรถไฟโคตร badass นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนคนนั้นเนี่ยก็คือเจ้าซิลเวอร์บอยหรือว่าเด็กท่อระบายน้ำของเรานั่นเองครับซึ่งซิลเวอร์บอยเนี่ยก็ทำการปัสสาวะนะครับลงมาจาก บนขบวนรถไฟ ด้วยความอย่างเท่ <laughs> แล้วหลังจากรถไฟก็ผ่านไปฟิวนะครับไอ้โจรก็มองแล้วก็ทำกิจกรรมต่อทีนี้เนี่ยภาพก็จะตัดมาที่ โรงเรียนหญิงแห่งหนึ่งละกันไม่แน่ใจโรงเรียนหญิงรู้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งละกันที่นักเรียนหญิงเนี่ยกำลังเล่นกีฬาอย่างสนุกสนานเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพวกเธอปาบอลแล้วปาพลาดนะเพื่อนรับไม่ได้บอลเนี่ยมันก็เลย แบบกระเด็นไปไกลเลยแล้วก็มีชายคนนึงเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนั้นพอดีสาวๆก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะเก็บบอลให้หน่อยได้ไหมคะไอชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่ว่าก็คือไอ้ซิลเวอร์บอยของเรานั่นเองนะครับแทนที่เจ้าซิลเวอร์บอยจะเก็บบอลใช่ไหมแล้วก็ขว้างคืนไม่ครับมันนั่งลงแล้วมันก็ทำการปลดกางเกงนะครับแสดงเห็นถึงอวัยวะของเขานะแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ทำการปัสสาวะครับ ยิงปัสสาวะเนี่ยใส่นักเรียนหญิงประมาณ 5-6 คน ชุ่มฉ่ำเลยนะนักเรียนหญิงพอโดนปัสสาวะนี้เข้าไปก็แบบอี น่ารังเกียจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ช่องต่อมาครับ เริ่มทำหน้าเคิม โอ้โอ้อย่างเงี้ยเหมือนนักเรียนหญิงเนี่ยกลายเป็นแบบติดเซ็กเลยอะ feel นั้นอะนะครับคือฉี่ของซิลบอยเนี่ยมีพลังที่ทำให้สาวเนี่ยกลายเป็นทาสรักทาสกามของเขาได้นั่นเองครับแปลกมาก <laughs> ประหลาดมากนะครับแล้วสาวๆก็นอนแบบโอดโอยแบบโอ้ต้องการเจ้าเนื้อต้องการก้อนเนื้อของท่านซิลเวอร์บอยอะไรเงี้ยทีนี้ซิลเวอร์บอยเนี่ยก็เลยพาสาวๆ 5-6 คนเหล่านี้เนี่ยนะครับกลับไปที่ฐานทัพลับบางอย่างอาจจะเป็นแบบของพรรคพวกของเขาหรืออะไรแบบเนี้ยระหว่างทางก็มีบทบรรยายบอกว่าตั๊กแตนเนี่ยถ้ามันกระโดดได้มันก็ต้องกระโดดประตูเนี่ยก็เหมือนกันถ้าประตูมันเปิดได้เนี่ยก็ควรจะเปิดแล้วซิลบอยก็พาสาวๆเหล่านี้นะครับที่กำลังแบบอยู่ในอาการเหมือนแบบเหมือนโดนยาแบบ อย่างเงี้ยเข้าไปข้างในนะครับปรากฏว่าข้างในบานประตูนี้เนี่ยมันเป็นฐานทัพลับนะครับของอีกแก๊งนึงซึ่งแก๊งนี้เนี่ยก็โหดเหมือนกันนะครับหัวหน้าแก๊งเนี่ยจะเป็น feel เหมือนยากุซ่าหน่อยๆนะครับแต่ว่าแก้ผ้าหมดเลยนะเหลือแต่ผ้าเตี่ยวนะแล้วลูกน้องของหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็เป็นแบบบุรุษเพศชายนะวัยกลัดมันกำลัง แก้ผ้าตามหัวหน้าเลยก็มีทั้งยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยทำหน้าแบบเนี้ย คือสยองทำหน้าสยองเลยตัวหัวหน้าเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ซิลเวอร์บอยมึงนี่มันถือว่ามีพรสวรรค์นะสามารถปัสสาวะแล้วเอาสาวอ่ะมาเป็นทาสกามอารมณ์ของตัวเองได้นับว่าไม่ธรรมดาแม้แต่แม่ชีเนี่ยถ้าโดนฉี่ของมึงเข้าไปเนี่ยก็เป็นทาสกามได้ว้า ความสามารถเจ๋งจริงๆนี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วตัวหัวหน้าเนี่ยเขาก็ยืนขึ้นเนาะเหมือนกับว่าแบบจะไป เล่น สาวๆของซิลเวอร์บอยอะไรเงี้ยแต่ซิลเวอร์บอยก็ปกป้องสาวๆของเขาแบบอย่าเข้ามานี่อะไรอย่างงี้นะครับทีนี้หารู้ไหมว่าเหนือฟ้าเนี่ยยังมีฟ้านะครับนั่นคือตัวหัวหน้าแก๊งเนี่ยได้ทำการปัสสาวะครับใส่สาวๆของซิลเวอร์บอยทำให้สาวๆจากตอนแรกอาการแค่นี้แบบ โดนปัสสาวะของหัวหน้าแก๊งเข้าไปเนี่ยสาวๆถึงกับ ลงไปนอนคุดคู้อยู่ที่พื้นแล้วก็ ทางขาให้กับทุกคน โอ้โหฉากต่อมานี้ก็คือลูกน้องของหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะครับรุมเข้ามามีกิจกรรมกับสาวๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งโอ้โหวิปริตมากมายอันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่ซิลเวอร์บอยเนี่ยพอได้เห็นภาพเหล่านี้ซิลเวอร์บอยก็โอ้ว้าว เหนือฟ้ายังมีฟ้า จบเรื่อง ครับ <laughs> เหี้ยแล้วเนี่ย <laughs> ก็พูดเหมือนทุกครั้งนะครับนี่มันเหี้ยแล้วเนี่ยเหมือนกับหน้าสุดท้ายเขาจะมีเหมือนร้องเพลงเนี่ยนะดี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 อะไรไม่รู้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ช่างมันขออนุญาตข้ามไปเลยละกันนะครับก็ใครอยากเห็นภาพเพิ่มเติมก็ไปลองหาดูเองละกันนะครับคิดว่าหาไม่ยากคือเรื่องมันมีแค่นี้เลยเว้ยเชี่ยแล้วว่าเพลินๆนะอ่านได้เพลินๆนะครับถ้าเทียบกับเรื่องที่ผ่านมาเรื่องนี้ถือว่า ค่อนข้างเบาเนอะแต่มันจะมีความแบบแบดโจ๊กอะไรอย่างนี้อยู่นะไปสุดท้ายกันดีกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับในบรรดา9เรื่องแล้วพอผมอ่านเรื่องนี้จบเนี่ยผมแบบขำกากเลยนะคือฮาตัวโยนเลยคือแม่งตลกจริงๆเว้ยสำหรับผมนะมันก็ถือเป็น dark joke ที่แบบโดนเส้นผมมากๆเหมือนกันผมขอแปลชื่อไทยเรื่องนี้ว่าสุดยอดไอ้หนุ่มถ้ามองละกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาไม่มีอะไรมากนะครับก็ยังอยู่ในยุคเดียวๆกับที่อาจารย์มารุโอเกะชอบไปแหละนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีแค่2ตัวละครเองนะถือว่าตัวละครน้อยมากเรื่องเนี่ยก็จะเปิดมาที่ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยกำลังถ้ำมองสาวข้างบ้านตัวเองอยู่นะครับโดยที่หนุ่มคนนี้เนี่ยมุมประจำของมันนะก็คือเพดานบ้านของผู้หญิงนะครับมันก็จะไปแอบดูอยู่ตรงนั้นอ่ะมันจะเหมือนแบบมีไม้ผุๆอยู่มันก็เอาตาแอบส่องแล้วมันก็บรรยายตัวเองบอกว่ากูเนี่ยคือสุดยอดไอ้หนุ่มถ้ำมองเกิดมาเพื่อถ้ำมองสาวโดยเฉพาะอะไรแบบเนี้ยเปิดมาประโยคก็ปั่นแล้วนะครับทีนี้ไอ้หนุ่มคนเนี้ยก็แบบเอาตาส่องผู้หญิงปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงท้องนะท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีละ นะครับแล้วปรากฏว่าวันเนี้ยผู้หญิงคลอดจริงๆเว้ยผู้หญิงก็คือทำคลอดด้วยตัวเองทีนี้ไอ้หนุ่มถ้ามองก็บอกว่าผู้หญิงคนเนี้ย เธอกำลังรำคาญท้องของเธอเป็นอย่างมากเพราะเธอท้องนะครับคือรู้เลยว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีความเป็นแม่เลยหรอกถ้าลูกเกิดมาเมื่อไหร่เนี่ยเธอก็คงจะมองลูกตัวเองเนี่ยเป็นแค่ไอ้ก้อนเนื้อนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อผู้หญิงคนนี้คลอดลูกมาใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็แบบทำการ บีบนั่นแหละจนเสียชีวิต ทีนี้ไอ้หนุ่มถ้ามองก็บอกว่า สงสัยจังเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะเอาเด็กตรงเนี้ยไปทิ้งไว้ที่ไหน นะครับก็แบบแอบมอง น่าสงสัยจริงๆแต่ระหว่างที่มันกำลังสงสัยอยู่เนี่ยนะครับผู้หญิงนะครับได้แอบมามองตัวของไอ้หนุ่มถ้ามองขึ้นมานะครับคือหันเสยขึ้นมามองนี่เลยนะครับคือไอ้หนุ่มถ้ามองก็เลยเอ้ยเชี่ยกูโดนจับได้แล้วรีบหนีดีกว่ามันก็เลยหนีไปนะไม่รู้ว่าตัวผู้หญิงเนี่ยทำยังไงกับเติร์ดเด็กต่อมาเนี่ยไอ้หนุ่มถ้ามองก็คิดว่าเชี่ยหรือว่ากูต้องหยุดถ้ามองสักพักนึงวะ เอาไงดีแล้วมันก็เดินสวนกับผู้หญิงคนเนี้ยนะครับเดินสวนกันเลยเดินสวนกันปุ๊บแล้วก็แบบคือไม่ได้ทำอะไรกระตกกระตากนึกออกไหมคือไม่ได้แบบเอ้ยฉันจะฟ้องตำรวจแล้วมึงมาแอบมองกูไม่มี ก็สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะแค่นี้ประมาณนี้ประมาณนี้ละกันบทสนทนาไม่เป็นแต่ประมาณนี้ไอ้หนุ่มถ้ามองก็แบบเชี่ยทำไมผู้หญิงคนนั้น มันถึงทำเหมือนปกติวะหรือว่า เรื่องที่ว่ามันแอบมองเราเมื่อวานเอ้ยหรือว่าเรื่องที่ว่าผู้หญิงคนนั้นรู้แล้วว่าเราเป็นไอ้พวกถ้ำมองเนี่ย เอ๊ะมันจะไม่ใช่เรื่องจริงเราอาจจะคิดไปเองงั้น ไม่อดใจแม่งละกูทำมองแม่งต่อเลยละกันคืนนี้นะครับอยากจะรู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเอาตืดเด็กไว้ที่ไหนนะครับไอ้หนุ่มถ้ามองก็กระโดดขึ้นไปในบนฝ้าเพดานบ้านผู้หญิงอีกนะครับก็ขึ้นไปขึ้นไปความพีคก็คือฝั่งผู้หญิงเนี่ย มันรู้ทัน มันก็เลยเอาตืดเด็กเนี่ยไว้บนเพดานนั่นแหละครับที่บริเวณที่ไอ้หนุ่มถ้ำมองอ่ะก็จ้าเอ๋เลยไอ้หนุ่มถ้ำมองก็ตกใจแม่งเอาตืดเด็กมาวางตรงนี้นี่เองไอ้เวนแต่สิ่งที่ Amazing กว่านั้นนะก็คือ ตอนที่ไอ้หนุ่มถ้ามองขึ้นมาบนเนี้ยนะครับผู้หญิงไม่อยู่บ้าน อาจจะออกไปจ่ายตลาดหรือออกไปข้างนอกหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผู้หญิงเนี้ยไม่อยู่บ้านไอ้หนุ่มถ้ามองก็เลยแก้เผ็ดผู้หญิงคนนี้นะครับโดยการเอาตืดเด็กเนี่ย มาซ่อนไว้ในห้องของผู้หญิงแทนนะครับแม่งกระโดดลงมาในห้องเขาเลยนะครับแล้วก็เอาตืดเด็กเนี่ยซ่อนไว้ในลิ้นชักแล้วก็แอบขึ้นเพดานไปถ้ำมองต่อพอผู้หญิงมาเนี่ยผู้หญิงก็เปิดลิ้นชัก ตกใจครับเจอตืดเด็กแม่งก็ชี้เจอตืดเด็กนะครับ วันต่อๆมาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะครับก็เลยเอาตืดเด็กเนี่ยไปซ่อนไว้ข้างบนอีกไอ้หนุ่มถ้ามองก็ ตกใจอีกนะครับแล้วมันก็อาศัยจังหวะตอนที่ผู้หญิงไม่อยู่เนี่ยเอาตืดเด็กมาซ่อนไว้ในบ้านผู้หญิงอีกนะครับวนเวียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเด็กมันก็ค่อยๆสึกหรอ สลายไปอาจจะแบบแขนหลุดบ้างขาหลุดบ้างอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ แล้วเรื่องก็จบลงผมชอบเรื่องนี้นะตลกคือไอ้ผู้หญิงก็ไม่สามารถแจ้งตำรวจได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจเห็นตืดเด็กไอจะไปแจ้งจับไอ้ถ้ามองก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้ถ้ามองมันฟ้องอีกนะครับก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์แบบ toxic relationship <laughs> ความสัมพันธ์แบบซ่อนตืดเด็กให้แก่กันอะไรเงี้ยไอ้ผู้หญิงก็แก้เผ็ดไปซ่อนไว้บนที่แอบมองไอ้ผู้ชายก็เอาคืนนะครับเอามาซ่อนในบ้านผู้หญิงคืน <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเรื่องเนี้ยนะครับอ่านแล้วขำชิบหาย มันเป็นเรื่องสั้นๆนะแต่ผมแบบอ่านแล้วมันโดนเส้นผมอะนะครับก็ไม่รู้ว่าคนฟังเนี่ยจะขำเหมือนผมหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยไม่เห็นตลกเลยออกจากซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็พูดกันมาได้นะครับในบริบทในเรื่องอ่ะมันเป็น bad joke จริงๆนะคือเขาตั้งใจเขียนให้มันฮาเลยนะสำหรับผมนะผมมองอย่างนั้นเลยนะครับแล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะอาจารย์มารุโอะบทจะมีอารมณ์ขันนี่ก็เอาซะฮากากเลยนะสำหรับผมอะนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครบแล้วนะครับในวันนี้นะ3เรื่องจบโปรเจกต์ Ultra Gash Inferno แล้วนะครับทั้ง9เรื่องนะครับหลายๆคนก็โอ้โหเม้นกันเข้ามาอยากฟังเรื่องนี้ค่ะอยากฟังเรื่องนู้นค่ะอะไรอย่างงี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคำว่าขาว่ะไม่ค่อยมีคำว่าครับเท่าไหร่เอ๊ะหรือผู้หญิงเขาชอบเรื่องโหดๆกันปะผมสังเกตมาหลายคลิปแล้วนะตั้งแต่มิโดริอ่ะผมรู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะเยอะขึ้นเว้ยคือปกติช่องผมอ่ะผู้ชายจะดูประมาณ 80% นะผู้หญิง 20 แต่ตั้งแต่ทำคลิปมิโดริขึ้นมาเนี่ยเหมือนผู้หญิงจะเข้ามาดูเยอะขึ้นอ่ะประมาณนั้นนะคนที่แบบแนะนำเรื่องโหดๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สำหรับผมมัน ผมอาจจะเพิ่งรู้ก็ได้ว่าเขาชอบเสพแนวนี้กันอะไรแบบนี้เหรอเรื่องหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำเรื่องอะไรนะก็ลองเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์กันเพิ่มเติมได้เลยนะครับจริงๆผม list ไว้แล้วล่ะว่าใครเม้นเรื่องไหนไว้บ้างอ่ะผมก็เก็บ list ไว้บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปอ่านทำเข้าใจแล้วก็ถ้าคิดว่าน่าสนใจพอก็จะเอามาทำคลิปแบบนี้แหละแต่ในคลิปเนี้ยถ้าเกิดว่าใครยังคิดว่ายังขาดเรื่องนี้เว้ยยังขาดเรื่องนั้นเว้ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาละกันนะครับสำหรับแนวเอโรกุโระ ในสุดผมก็ get แล้วนะว่าแนวนี้เนี่ยคนเขาเสพกันเพื่ออะไรไม่ได้เสพเอาบันเทิงไม่ได้เสพเอาสนุกเลยอะนะครับแต่เสพเอาแบบเหมือนอยากรู้หน้าต่อไปเนอะจินตนาการของคนแต่งเนี่ยเขาจะเตลิดไปได้ถึงขนาดไหนเนอะ ก็เริ่ม get นะครับก็นั่นแหละยังมีอีกหลายเรื่องเลยแล้วก็รู้สึกว่าก้าวข้ามเส้นแบ่งเอโรกุโระไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีภูมิมากยิ่งขึ้นนะไปอ่านเรื่องอื่นๆที่ทุกคนแนะนำมาเนี่ยก็อาจจะแบบ อ่านได้บันเทิงมากขึ้นหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะไม่อยากให้มันยืดเยื้อเกินไปก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับไม่ว่าจะคลิปนี้หรือว่าทั้ง3คลิปของซีรีส์ Ultra Gash Inferno ของช่องเรานะครับขอบคุณมากจริงๆก็ยังไงก็ตามนะครับแม้ว่าซีรีส์ Ultra Gash Inferno จะจบลงไปแล้วนะครับแต่ก็อยากให้ติดตามช่องของเราต่อไปนะครับรับประกันเลยว่าจะเสิร์ฟคอนเทนต์ที่มีคุณภาพแล้วก็พยายามคัดสรรมาแล้วนะครับให้แบบ ดีที่สุดสำหรับผมแล้วก็สำหรับคุณนะครับออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปครับผมบ๊ายบายครับ